โครงการทมอดาซิตี้หรือว่าคาสิโนท่าเส้นนะครับ ก็คือใบเสร็จครับว่าแก๊ง3ปหรือว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่าคสชนี่แหละ รู้เห็นเป็นใจกับนายทุนเขมรครับ โดยท่านผบทรครับได้แจ้งคาสิโนเขมรเนี่ยลุกล้ำพื้นที่ไทยจังหวัดตราด ก็คือ 1. รอเจรจาทุบทิ้ง 2. รื้อบางส่วน 3. ใช้ประโยชน์คนละครึ่ง อันนี้ก็อยู่ที่นโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งคำถามที่สังคมไทยถามกันมาตลอดครับ ก็คือว่าปล่อยให้มีการสร้างคาสิโนแบบนี้ได้ยังไงทมอดาซิตี้หรือว่าคาสิโนท่าเส้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราย้อนไทม์ไลน์ไปเนี่ย มีการสร้างในปี 2558 พร้อมๆกับที่มีการสร้างบ่อนสายตะกูตามชายแดนบุรีรัมย์ครับ สิ่งที่เหมือนกันของคาสิโนสองแห่งนี้ก็คือสร้างในเขตเส้น1:200,000 ซึ่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคสช เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ โดยโครงการนี้ครับจะเป็น Entertainment Complex นี่นะครับ ครบวงจรอย่างที่ผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ นี่นะครับ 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 ซึ่งเจ้าของโครงการนี้ชื่อว่าออกยาตรีเพียบนะครับ โครงการนี้เนี่ยทำเอามาแข่งกับคาสิโนของเกาะกงนะครับ โดยออกยาตรีเพียบเนี่ยก็เข้าทางเส้นสายของนางบุญราณีเมียของฮุนเซนครับ ว่ากันว่าออกยาตรีเพียบเนี่ยครับมีหุ้นส่วนที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือนายเตียเซยาลูกชายของพลเอกเตียบันมือขวาของฮุนเซนนั่นเองครับ ถ้าเราดูแผนที่เขมรนะครับเขมรเหนือเนี่ยตระกูลฮุนเนี่ยคุมเขมรใต้จนถึงเกาะกงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของตระกูลเตียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะกงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทมอดาซิตี้เนี่ยครับอยู่ในอาณัติความคุ้มครองของตระกูลเตียครับ ซึ่งตระกูลเตียนะครับมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับแก๊ง3ปอครับพลเอกเตียบันกับลุงป้อมพลเอกประยุทธ์และลุงป๊อกมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมาตลอดในการดูแลผลประโยชน์ชายแดนตะวันออกของไทยและเขมรครับ บ้านหนองจานนี่ก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับใบเสร็จว่าแก๊ง3ปอร่วมมือกับโครงการนี้เนี่ยเมื่อปี 2561 ครับได้มีการอนุมัติให้สร้างถนน 4 เลนนะครับไป 2 กลับ 2 ตัดจากเส้นทางเดิมสู่ด่านท่าเส้นครับเขากล่าวว่าจะให้ด่านท่าเส้นเนี่ยเป็นด่านใหม่ถาวรนะครับ โดยนายประธานสุริยกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดขนาดนั้นครับเป็นประธานกลุ่มย่อย ครั้งที่ 1 โครงการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชนด่านชายแดนจังหวัดตราดบริเวณชายแดนไทยเขมรด่านบ้านท่าเส้น โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งด่านศุลกากรคลองใหญ่ ทหารตำรวจอบต.แหลมกลัดทางหลวงชนบทจังหวัดตราดภาคเอกชนร่วมประชุมครับโดยที่ประชุมเนี่ยเห็นด้วยที่จะสร้างถนนและให้มีการสำรวจพื้นที่เพื่อรองรับถนน4เลนในอนาคตและลดความคดเคี้ยวให้มากที่สุดและเตรียมโครงการให้ทันปีงบประมาณ 2561 เห็นไหมครับโครงการนี้ผ่านทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยใครเป็นเจ้ากระทรวงตลอดกาลของคสช.ครับก็บิ๊กป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดายังไงล่ะครับเมื่อมันเกิดเรื่องแดงขึ้นมาจากกรณีที่ไทยเนี่ยปะทะกับเขมรเรื่องเขตแดนครับเราจึงเห็นว่าครับบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เด็กลุงตู่นี่แหละเด็กลุงตู่ที่มันส่งมาอยู่ทุกรัฐบาลเจรจาเรื่องเปิดด่านตลอดเวลานี่แหละพยายามจะเปิดด่านจันทบุรีและก็ตราดตลอดนี่ครับก็คืออีกหนึ่งคำตอบหรือแม้กระทั่งท่านผบ.ทร.คนปัจจุบันนะครับก็ยังโยนหินถามทางเลยว่าจะแบ่งประโยชน์ใช้กันคนละครึ่งไหมเป็นโมเดลตัวอย่างย้อนกลับไปในคำพูดของพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์เคยพูดชัดเจนครับเขาบอกว่าปัญหาชายแดนไทยเขมรน่ะไม่มีวันแก้ได้หรอกต้องพัฒนาร่วมกันไปโครงการทมอดาซิตี้หรือว่าด่านท่าเส้นเนี่ยจะเป็นการพัฒนาร่วมกันอย่างที่พลเอกประยุทธ์บอกหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมครับว่าตลอดแนวตะเข็บชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจานไม่ว่าจะเป็นบ่อนสายตะกูไม่ว่าจะเป็นบ่อนต่างๆตามแนวชายแดนตะวันออกที่กองกำลังบุรพาพยัคฆ์ที่3ปเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันมีผลประโยชน์ระหว่างทหารนักการเมืองและออกยาเขมรแล้วก็ทุนจีนเนี่ยแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาในช่วง10 ปีที่ผ่านมาครับแต่ตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระแสความนิยมของคสช.และพลเอกประยุทธ์ได้กลบทุกเรื่องให้เงียบหายไปและไม่ได้มีการปะทะกันระหว่างไทยและเขมรไม่เหมือนณเวลานี้ตอนนี้หลายๆคนคงจะถึงบางอ้อแล้วนะครับว่าทำไมฮุนเซนถึงรักประยุทธ์ทำไมในช่วงรัฐบาลประยุทธ์เหตุการณ์ไทยเขมรมันถึงสงบก็เพราะว่าทำมาหาแดกด้วยกันไงครับรวมไปถึงเรื่องการต่ออายุ MOU 44 อีกและนี่มันก็เป็นปัญหาเรื้อรังของกองทัพครับไม่ว่าจะเป็นทัพเรือหรือว่ากองทัพภาคที่1ครับที่มีผลประโยชน์ชายแดนเนี่ยเข้ามาปีละหลายพันล้านกินกันมาเป็น10 ปีจากผู้บัญชาการหลายคนนะครับแต่ว่าตัวการใหญ่ก็ไม่มีใครจะหนีแก๊ง3ปอไปได้ต้องขอบคุณฮุนเซนนะครับที่เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยไทยแล้วก็ขอบคุณมากกว่าก็คือแม่ทัพกุ้งที่เป็นแกะดำยืนหยัดในเรื่องของทัพภาคที่2ทำให้เรื่องราวที่มันซุกซ่อนใต้พรมเนี่ยมันได้รับการเปิดเผยออกมาคนไทยก็จะได้ตาสว่างครับว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์แก๊ง3ปอที่คุณเชียร์นักเชียร์หนาเนี่ยมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเขมรยังไงกลับไปที่สมัยพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับคุณอรรถพลเลิศพิบูลเนี่ยที่เป็น CEO ปตท.เก่าแล้วตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีพลังงานยุคของนายกอนุทินเนี่ยได้พูดเอาไว้จำได้ไหมครับบอกว่าผลประโยชน์ไทยเขมรเนี่ยใต้ทะเลเนี่ยแบ่งกัน 50-50 ได้ก็ตรงกับแนวคิดของพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกันที่บอกว่าไทยเขมรต้องพัฒนาร่วมกันตรงกับแนวคิดของทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกันบอกว่าเส้นไหลทวีปมันซ้อนกันเอาประโยชน์มาแบ่งกัน 50-50 สิเห็นไหมครับนี่คือชุดความคิดเดียวกันประยุทธ์ทักษิณ3ป CEO ปตท.ทุกคนมองอธิปไตยไทยเป็นเรื่องของการแบ่งประโยชน์หมดเลยครับทำไมตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ถึงมั่นใจเพราะเขาคิดว่าเขาอยู่ในอำนาจนะครับความอหังการความที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเหยียบโลกเอาไว้อยู่ปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือได้จะไม่มีใครรู้ก็รอที่จะเสวยผลประโยชน์เรามีแต่เรื่องช็อกโลกให้สะเทือนใจนะครับไม่ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ภายใต้การสนับสนุนของแก๊งบุรพาพยัคฆ์ของ3ปเนี่ยก็แอบเอา MOU 43 ไปขึ้นทะเบียนกับ UN เพื่อที่จะได้โชว์หล่อว่าเราพร้อมสู้กันในเวทีศาลโลกทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบมาเห็นไหมครับในรัฐบาลอภิสิทธิ์เองเนี่ยพลเอกประวิตรเองก็ไปบอกว่าพื้นที่บ้านหนองจานเป็นของเขมรจุดที่พี่วีระจับตัวไปก็โดนผลักไสไล่ส่งไปให้ติดคุกเขมรไปให้การที่เป็นประโยชน์กับเขมรทั้งหมดฉะนั้นอีกไม่นานนี้ครับจะเกิดการฟ้องร้องครั้งประวัติศาสตร์ครับที่นายกรัฐมนตรีก็จะโดนฟ้องรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะโดนฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะโดนฟ้องทูตไทยใจเขมรก็จะโดนฟ้องใครว่าองคมนตรีโดนฟ้องไม่ได้ครับอย่างนี้ครับฟ้องได้แล้วเผลอๆเรื่องคาสิโนท่าเส้นกับบ่อนสายตะกูเนี่ยที่มันสร้างในยุคคสช.ที่มันพิสูจน์แล้วเนี่ยว่ามันเป็น1 ต่อ 200,000เนี่ยอาจจะนำไปสู่การล่ารายชื่อการถอดถอนองคมนตรีก็ได้นะครับคือหลายๆคนพูดเรื่ององคมนตรีเนี่ยครับถ้าเป็นเรื่องของการเมืองเนี่ยผมเฉยๆแต่ถ้าเป็นเรื่องอธิปไตยผมรับองคมนตรีแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณก็เห็นว่าองคมนตรีเนี่ยไม่มีใครเขาเล่นการเมืองกันคุณไปดูพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์สิคุณไปดูองคมนตรีท่านอื่นสิมีลูกน้องมีเส้นสายอยู่ในการเมืองณปัจจุบันหรือเปล่าไม่มีการฝากเด็กพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยเป็นองคมนตรีแล้วมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนที่บิ๊กบังปฏิวัติเนี่ยท่านก็เจอกรณีเขายายเที่ยงท่านก็คืนเขายายเที่ยงไปเห็นไหมครับองคมนตรีทำไมถึงจะโดนคดีไม่ได้โดนแล้วก็ทำให้มันถูกต้องแล้วท่านก็ไม่เล่นการเมืองท่านเป็นคนที่ผมไหว้ได้อย่างสนิทใจแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ครับหลายคนถามว่าผมไปอะไรกับลุงตู่เขานักหนาขอโทษนะครับผมเนี่ยอยากจะ move on ไปเรื่องอื่นจะตายอยู่แล้วแต่มีเรื่องเข้ามารายวันเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบิ๊กเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนบ้านหนองจานและล่าสุดก็มาคาสิโนท่าเส้นก็นี่ครับใบเสร็จที่มันชัดเจนว่าแก๊ง3ปอกับไอเตียเซอาเนี่ยหรือว่าออกยาทั้งหลายเนี่ย3ปอรู้จักหมดไม่มีอำนาจอะไรยั่งยืนค้ำฟ้าตลอดกาลประวัติศาสตร์ครับเมื่อถึงเวลาเสื่อมความจริงมันก็จะปรากฏครับคุณจะโหนเจ้ายังไงวันนี้ความจริงก็ประจักษ์แล้วก็เตรียมรับผลแล้วกันครับว่าจะเกิดผลในอนาคตกับแก๊ง3ปออย่างไรไหนๆก็ไหนๆแล้วครับขอขายของเลยนะครับอันนี้เสื้อโก้เมืองเพชรนะครับแบบร็อกเวอร์ชันนะครับผ้าย้อมนะครับแบบแนวแบบโอ้โหร็อกวินเทจหน่อยๆนะครับหรือว่าใครที่ปลูกต้นไม้นะครับอยากจะได้ปุ๋ยขี้ควายเป็นหัวเชื้อขี้ควาย 100% ที่อัดเม็ดนะครับไม่มีเศษดินปนเลยนะครับนี่เราก็มีขายนะครับยี่ห้อโก้เมืองเพชรครับซื้อในตะกร้าได้ครับหรือว่า inbox มาหรือว่าซื้อจาก LINE แอดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ในเฟซดูแล้วกันครับ